ฟันเป็นโครงสร้างแข็งที่มีแคลเซียมเกาะอยู่บริเวณขากรรไกร หรือปากของสัตว์มีกระดูกสันหลังหลายชนิด ฟันถูกใช้เพื่อช่วยย่อยอาหารเป็นหลัก โดยเป็นกระบวนการที่เรียกว่าการเคี้ยว ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของการย่อยอาหาร สัตว์หลายชนิดยังใช้ฟันเพื่อจับหรือทำร้ายเหยื่อ เพื่อพกสิ่งของต่างๆ รวมถึงลูกของมันเพื่อฉีกอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนกินและเพื่อการป้องกันตัว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ปลาสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และสัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่ มีฟัน ซึ่งมีขนาดโครงสร้าง และการจัดเรียงที่แตกต่างกันในปาก และฟันเหล่านี้ได้วิวัฒนาการมาเพื่อการใช้งานที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นงูบางชนิดมีฟันกลวง ซึ่งทำหน้าที่เป็นเข็มสำหรับฉีดพิษ ทำไมนกถึงไม่มีฟัน เมื่อประมาณ สามร้อย ล้านปี ก่อนกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานที่เรียกว่าอาโคซอร์ได้ปรากฏขึ้น ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานไดอะซิดก่อนหน้านี้ ซึ่งมีช่องเปิดสองช่องในกะโหลกศีรษะหลังดวงตาแต่ละข้าง อาโคซอร์รวมถึงไดโนเสาร์ที่บินได้และไม่บิน และแตกต่างจากสัตว์เลื้อยคลานไดอะซิดตรงที่มีช่องเปิดเพียงช่องเดียวในกะโหลกศีรษะด้านหน้าดวงตาแต่ละข้าง ลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของอาโคซอร์คือมีฟันหยักที่ฝังอยู่ในเบ้า ไม่ใช่ร่องตื้น ซึ่งต่างจากสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่น บันทึกฟอสซิลแสดงให้เห็นว่านกในปัจจุบันปรากฏขึ้นเมื่อประมาณ หกสิบ ล้านปีก่อน โดยสืบเชื้อสายมาจากอาโคซอร์ยุคแรกๆ จระเข้และอัลลิเกเตอร์เป็นเพียงอาโคซอร์ชนิดเดียวเท่านั้นที่ยังคงมีอยู่ และเป็นญาติใกล้ชิดที่สุดของนก เช่นเดียวกับอาโคซอร์ในยุคแรก จระเข้ยังคงมีฟันอยู่ ซึ่งหมายความว่าในช่วงวิวัฒนาการของพวกมัน นกจะสูญเสียฟันไป ไม่ใช่ว่าไม่มีฟันตั้งแต่แรก และวิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่าตัวกระตุ้นที่ทำให้ยีนสร้างฟันในนกได้นั้นถูกปิดการทำงาน เมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน เป็นเวลาหลายปีที่เชื่อกันว่านกในปัจจุบันไม่มีฟันเนื่องจากมีน้ำหนักค่อนข้างมาก และจะขัดขวางการบินแต่สมมติฐานนี้ ไม่ได้อธิบายว่าทำไมไดโนเสาร์ที่บิน ไม่ได้ในยุคมีโซโซอิกจำนวนมากจึงไม่มีฟัน ในทางกลับกันอาคีออปเทอริก ซึ่งเชื่อกันมานานว่าเป็นนกยุคแรก กลับสามารถบินได้ และมีฟันที่ช่วยให้มันกินอาหารเนื้อได้ และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บินได้ เช่นค้างคาวก็สามารถบินได้ดีแม้จะมีฟัน ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็คือจงออยปากเป็นอุปกรณ์ที่ปรับตัวได้ดีกว่าในการกินอาหารบางประเภท นกส่วนใหญ่ไม่ล่าเหยื่อ ตัวอย่างเช่นนกที่ล่าเหยื่อจะมีจงออยปาก และกรงเล็บที่แหลมคม และทรงพลังมากขึ้น เพื่อช่วยจับและฉีกอาหารสำหรับนกที่กินสัตว์ขนาดเล็กแมลง และเมล็ดพืชฟันจะทำให้ใช้จงออยปากได้อย่างมีประสิทธิภาพน้อยลง ทฤษฎีนี้มีอยู่ว่าเนื่องจากนกมีกระเพาะบดอาหาร ดังนั้นการเคี้ยวอาหารด้วยฟัน จึงเป็นการเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นนกจึงสูญเสียฟันไปในที่สุด เนื่องจากไม่จำเป็นต้องเคี้ยวอาหารอีกต่อไป อย่างไรก็ตามการไม่มีฟันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในนกเท่านั้น เต่าและตะพาบรวมถึงสัตว์เลื้อยคลานที่สูญพันธุ์ไปแล้วบางชนิด ก็ไม่มีฟันเช่นกัน ในปี สองพันสิบแปด นักวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยบอนได้เสนอทฤษฎีใหม่ โดยพบว่าไข่ของไดโนเสาร์ที่บินไม่ได้ใช้เวลาฟักตัวระหว่าง สามถึงหก เดือน ซึ่งนานกว่าที่คาดไว้มาก จากการศึกษาฟันที่กลายเป็นฟอสซิลของตัวอ่อนไดโนเสาร์เหล่านี้ และการตรวจสอบวงแหวนการเจริญเติบโต พวกเขาพบว่าช่วงเวลาการฟักที่ยาวนานนั้น เป็นผลมาจากการพัฒนาของฟัน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน ซึ่งอาจใช้เวลานานถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาฟักไข่ทั้งหมด ไข่มีความอ่อนไหวต่อสัตว์นักล่า หรือความเสียหายเป็นพิเศษ ดังนั้นไดโนเสาร์และสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิด จึงมักฝังไข่ไว้ในดินเพื่อให้ปลอดภัย ในช่วงระยะเวลาฟักตัวที่ยาวนานนี้ การฟักไข่เร็วขึ้นช่วยเพิ่มโอกาสในการมีชีวิตรอด ดังนั้นเนื่องจากฟันไม่พัฒนา ลูกไก่จึงสามารถหนีออกจากเปลือกได้เร็วขึ้น และลดความเสี่ยงที่ไข่หรือพ่อแม่จะฟักออกมานอกจากนี้ ระยะฟักไข่ที่ยาวนานยังสร้างความเครียดให้กับนกที่โตเต็มวัย ส่งผลให้สูญเสียน้ำหนักอย่างมาก ส่งผลให้เสี่ยงต่อภาวะทุพโภชนาการและโรคภัยไข้เจ็บ แม้ว่าจะมีข้อยกเว้นบางประการ แต่โดยทั่วไปแล้วไข่ของนกสมัยใหม่จะฟักออกมาหลังจากฟักได้เพียง สองถึงสาม สัปดาห์ การสูญเสียฟันถือเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างการเจริญเติบโตของตัวอ่อนที่รวดเร็ว และการฟักที่สั้นลง และทำให้นกสามารถวางไข่ในที่โล่งได้แทน ที่จะต้องใช้พลังงานฝังไข่ในดิน นกสามารถงอกฟันได้ไหม ในช่วงกลางศตวรรษที่แล้วไก่กลายพันธุ์ตัวหนึ่ง ซึ่งมีข้อบกพร่องที่ขาอย่างรุนแรง ได้ตายก่อนที่จะฟักออกมาเป็นเวลา ห้าสิบ ปี แล้วที่ตัวอ่อนถูกทิ้งไว้ในห้องทดลอง โดยไม่ได้รับการแตะต้อง จนกระทั่งนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยวิสคอนได้ตรวจสอบตัวอ่อนอีกครั้ง และสังเกตเห็นว่าตัวอ่อนมีตุ่มเล็กๆ อยู่ตามขอบปากซึ่งดูเหมือนฟัน เช่นเดียวกับจระเข้หรืออัลลิเกเตอร์ ลูกไก่ซึ่งมีชื่อเล่นว่า ทันปิดมีฟันรูปกรวย ซึ่งคล้ายกับฟันของอะโคซอร์มาก ซึ่งเป็นหลักฐานเพิ่มเติมว่าจระเข้และนกมีบรรพบุรุษร่วมกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการค้นพบนกที่มีฟันในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า นักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศส เอเทียน จีอฟรอย เอส เอ ไอ เอ็น ที เอช ไอ แอล เอ ไอ ไอ และหนึ่งในผู้ก่อตั้งกายวิภาคเปรียบเทียบ ได้สังเกตเห็นว่านกแก้วตัวอ่อนบางตัวมีฟันเล็กๆ ซึ่งสนับสนุนทฤษฎีของเขาที่ว่าสัตว์ ในปัจจุบันสืบเชื้อสายมาจากสายพันธุ์ดั้งเดิมกว่า การค้นพบฟันของทันปิดเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ และวิสคอนซินค้นหาว่าไก่ยังมียีนที่รับผิดชอบในการเจริญเติบโต ของฟันอยู่หรือไม่การทดลองก่อนหน้านี้ ที่นำวัสดุทางพันธุกรรม จากหนูมาใช้ทำให้ไก่ มีฟันกลมคล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่านกยังคงมียีนโมล่าของบรรพบุรุษอยู่ โดยการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของโมเลกุลบางชนิด นักวิทยาศาสตร์สามารถกระตุ้นยีนฟันที่เคยหลับไหลมานานหลายล้านปี และกระตุ้นให้ไก่ที่แข็งแรงเจริญเติบโตได้ ไก่กลายพันธุ์ที่แสดงลักษณะด้อยนี้ โดยธรรมชาตินั้นหายากพอๆกับฟันไก่ตามสุภาษิต และไม่มีทางที่จะมีชีวิตรอดนานพอที่จะฟักออกมา ดังนั้นจึงไม่มีทางพบในป่าได้ ทำไมนกบางตัวจึงดูเหมือนว่ามีฟัน คมตัดของขากรรไกรทั้งสองข้างของจะงอยปากนกเรียกว่าโทเมีย และในบางสายพันธุ์ คมตัดเหล่านี้ได้วิวัฒนาการให้มีลักษณะและทำหน้าที่เหมือนฟัน เพื่อช่วยให้นกกินอาหารได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น นกกินปลาจะมีฟันเลื่อยที่ช่วยให้จับปลาที่ลื่นได้ง่ายขึ้น ในขณะที่นกกินเมล็ด พืชจะมีสันนูนในโทเมีย ซึ่งช่วยให้สามารถตัดเปลือกนอกของเมล็ดพืชได้ นกอีเสือและนกล่าเหยื่อบางชนิดมีฟันกรามที่ขากรรไกรบน ซึ่งพวกมันใช้ฟันนี้ตัดไขสันหลังของเหยื่อคล้ายกับที่เปิดกระป๋อง นกเหยี่ยวสองฟันได้รับชื่อนี้ เพราะมีรอยหยักคล้ายฟันแหลมสองรอยที่ขากรรไกรบนแต่รอยหยักเหล่านี้ ไม่ถือเป็นฟันในความหมายที่แท้จริง เนื่องจากไม่มีเคลือบฟัน ฟันไข่คืออะไร ลูกนกมีฟันที่เรียกว่าฟันไข่ ซึ่งเป็นโครงสร้างเล็กๆแหลมคมที่ปลายจะงอยปาก ซึ่งใช้เพื่อช่วยให้นกฟักออกมาได้ขั้นแรก นกจะใช้ฟันไข่เจาะเข้าไปในถุงลมระหว่างเยื่อ และเปลือกไข่ เพื่อให้นกได้หายใจเป็นเวลาหลายชั่วโมงในช่วงเวลาดังกล่าว นกจะดันฟันไข่ให้ทะลุเปลือกไข่ซ้ำๆ จนกว่าจะเจาะรูให้ใหญ่พอที่นกจะฟักออกมาได้ นกบางชนิด เช่นนกหัวขวานมีฟันไข่สองซี่ที่ขากรรไกรบนและล่าง ในขณะที่นกบางชนิดที่โตเร็ว ก็มีความแข็งแรงเพียงพอที่จะไม่ต้องใช้ฟันไข่ และใช้ขาและเท้าในการทุบเปลือกไข่แทน ฟันไข่จะหลุดออกไปภายในไม่กี่วันหลังฟักออกมา หรือจะถูกดูดซึมเข้าไปในปากของลูกไก่